โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Nico Nextbot นะครับ ซึ่งก็เกมนี้ก็อยู่ใน Roblox นะครับผม วันนี้เรามากับลุงอำนวยเหมือนเดิมใช่ไหมครับลุง
ใช่อำนวยไม่หล่อไม่รวยขาบอน
<laughs> ว่าโดยเกมนี้นะครับเขาจะให้เราหนีไอ้เจ้าผีหน้ามีมต่างๆที่ตามไล่ล่าเรานะครับผมเราก็ต้องหนีให้พ้น ถ้าหนีไม่พ้นก็ตายเลยครับผมมันก็เป็นเกมแนวระทึกขวัญไล่ล่าที่แบบลุ้นดีนะครับผมเลยอยากจะเล่น และถ้าสำหรับใครที่อยากจะเล่น map นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description คลิปนี้นะครับผมสามารถคลิกเข้าไปได้เลย วันนี้จะเป็นยังไงนั้นก็ลุยกันเลยครับ โอ้ย
น่าจะใช่นะอ
อ๋อคือมันสุ่ม
ยู่กันคนละห้อง
ถ้าเราตายแล้วมันน่าจะสุ่มตัวใหม่นะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นบอทใหม่ไง นี่ เชื่อมันมาแล้ว มันมาแล้วอุ้ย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 
หัวใจละมันละห้องวันเหนือละละเฮเจ้าเหนือเจ้าขา
โอ้อยู่ไหนไม่รู้ ฮัลโหล
วิ่งไม่ทันกันสักทีเลยว่ะเฮ้ย มันวิ่งเร็วมากเลยนะ
เร็วจัดเราต้องวิ่งไว้ก่อน วิ่งโคตรเร็ว มันอยู่ไหนวะ
ทำไมหน้าจอมันดำอ่ะ
เอาลุงน่าจะอุ้ยเชี่ย มันมาแล้วชิบหายแล้ว
เอามาตายสาม
ว้ายว้าย
คนเนี่ยหน้าจอดำ
โอ้ยโดนโอ้ยแม่งตกใจว่ามาแบบจัมป์สแกร์เลย
แบบนี้มึง ขนตูดแล้วลุกชูชันอย่างแน่นอน
เอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ แล้วมันก็เกิดถ้าเราเกิดใหม่คือแบบอยู่ที่ใหม่แล้วด้วยนะ
ใช่มันอาจจะเป็นห้องแบบห้องแบบสุ่มใช่
สุ่ม
เราอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่า ไอ้เกมนี้มาสร้างห้องไม่ได้ไง
<laughs> คือถ้าเราตายมันก็จะเป็นสุ่มห้องใหม่เลยอะไรประมาณนี้ ว้ายว้าย ยังโดนอีกแล้ว โอ้ยตายไป3 รอบแล้วเนี่ยแล้วไม่หัวใจจะวายด้วยนะเกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่กลัวผีหรือว่าคนที่แบบกลัวจัมป์สแกร์นะครับทุกคน ว้าย อุ้ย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 ชิบหายละชิบหายละผมจะตายวันเนี้ย โอ้ย โอ้ยเพื่อนหายไปไหนหมดทำไมผมเหลือคนเดียวอ่ะ
เราต้องวิ่งจุกอย่างสุดความสามารถ
โอ้ย ไม่ทันเว้ย <laughs> ตายแบบอะไรนะ <laughs> มันทำไมเน่าพื้นวะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันเน่าพื้นเลย เฮ้ยนี่ไงก๊อตใช่ไหมก๊อต999ใช่ไหมลุง
อยู่ไหน
เนี่ย ผมตามลุงอยู่ใช่ไหมก๊อต99เนี่ยผมจำชื่อลุงได้เนี่ย โอเค
เอ็งเข้าตรงข้างหน้าให้ดีนะ
ทางไหน
แล้วดูนะมันจะมีตัวอะไรออกมา
อ่ะ ตอนนี้เราเจอลุงแล้วนี่ไงลุง เอาวะ ลุงเฮ้ยทางไงมันมาแล้วลุง
มันมาแล้ว
ชุนมาแล้วหนีหนีหนีทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลุงมันเข้ามาไม่ได้แน่นอนทางเนี้ยมีประตูเขียวอยู่ มีประตูเขียวอยู่ เห็นปะเห็นผมปะเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยขวาขวามาเลยประตูเขียว ตายปะเนี่ย เอาลุง <laughs> โอ้ย เห็นผมปะเนี่ยเอาตายแล้วเหรอ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอาเปิดดิ <laughs> โอ้ยเกือบ นี่ไงมันเข้ามาไม่ได้จริงๆด้วยห้องเขียวอ่ะมันเข้ามาไม่ได้
โอ้ย
แสดงว่าถ้าตายนี่มันจะสุ่มแบบใหม่เลยแล้วเราก็จะไปเจอโอ้โหชิบหาย ว้าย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  จะรอดปะเนี่ย ปิดปิดปิด เพื่อนเข้ามาเร็ว เกือบ แบะเฮียมันดักว่ะ มันดักว่ะ ไว้ไว้เปิด
เราจะทำยังไงโอเคดี
ไว้เกือบเกือบเกือบ เฮีย ลูกอยู่ห้างใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
เออ
อยู่ข้างในห้าง
เนี่ย
เพราะว่ามันมีประตูอ่ะมันมีประตูเลื่อนไง
มันเข้ามาไม่ได้หรอ น่ากลัวจัด
Among Us
น่ากลัวจัด เปิดไป หลอกล่อมันเข้ามา ไปไหนวะ อุ้ยสี่ตัวชิบหายแล้ว
โอ้แม่สาวน้อย
สี่ตัว
เธอมันอยู่ในห้องเก็บของ จะเปิดประตูไอ้เหี้ย
สี่ตัวลูก <laughs> โดนโอ้โหเรียบร้อยอันนี้ขนาดย่อยังไม่ทันได้อะไรแล้วเนี่ย โอเคผมเกิดใหม่แล้วนี่ไงลุงผมเจอแล้ว
ใช่
เฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันแล้ว นี่คือห้องหลบภัยเราใช่ปะ
ใช่ ใช่เราจะเป็นไอ้หนุ่มสายเหลืองไง
<laughs> ที่อยู่กันกี่คนเนี่ยสี่คนเอ้าเพื่อนหาย ไปไหนแล้ว เฮ้ยลุง เอา เดี๋ยวเฮ้ย มาทำไมทะลุมาได้ ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยจริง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 
อะไร
มันเป็นห้องแบบไอ้นี่ว่ะผีเข้าไม่ได้ว่ะ
ห้องสีเขียวอะใช่ปะ สีเขียวไหม
มันจะเป็นแบบไม่มันเข้าไปปุ๊บหน้าจอมันจะเป็นขาวๆแล้ว
เอา <laughs> โอ้ยมันเข้าได้เฮ้ยคือบางห้องนี่มันคือเข้าได้นะ แต่ห้องสีเขียวมันเข้าไม่ได้
ใช่แต่มันมีห้องหนึ่งที่มันเป็นห้องขาวๆแล้วมันมีเพลงอ่ะ
ห้องนี้ผีเข้าได้นะลุง
เออนั่นแหละ
<laughs> ผมตายแล้วเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยใครวะเนี่ยอุ้ยเชี่ยหลอนกว่าผีอีกนะคนเนี้ย โอ้โหซีดขาวซีดจัด <laughs> เพื่อนเราขาวซีดจัด
ผู้หญิงว่ะผู้หญิงว่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่ไงผมเจอลุงแล้ว นี่โอเค
ไอ้ผู้หญิงตัวสูงๆอ่ะ
นั่นแหละยืนอยู่ตรงนั้นน่ะลุงไปดูดิ <laughs> มาดู <laughs> เนี่ยโอ้โหแบบโคตรน่ากลัว
โอ้โห
ดูดิ <laughs> โอ้ขาวซีดอย่างกับผี อุ้ยห้องไม่มี ห้องลิฟต์ไม่เปิด อะไรวะ ผม
ห้องเก็บของเดียวเลยอะ
<laughs> โดนอีกแล้ว โอ้ยอุตส่าห์จะหาทางดี อุ้ยมีไฟฉายด้วยนี่หว่าโอ้โหเราก็เพิ่งรู้ เราไม่ได้กดไฟฉายนานมาก
ฉายทำไมอ่ะมันก็ไม่มืดอยู่ดีอ่ะ
มาดิมาดิ มาดิฮ่าเฮ้อโดดข้ามเอาทำไมมันไม่โดด <laughs> จุกครับมาดิจุกจุกอย่างเดียวตอนนี้ตามมาไหมไม่ตามเฮ้ย มันเข้าไปในมุมนั่น เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันออกมาไม่ได้วะ อะไรเนี่ย ผีติดบั๊ก <laughs> ดูดิผีติดบั๊กเอาแล้วเพื่อนเราอยู่ข้างในด้วยนะเฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเพื่อนรอดเฉย <laughs> ไอ้เชี่ยเมื่อกี้เพื่อนไม่เป็นไรเลยเว้ย <laughs> รอดได้ไงไม่รู้เดี๋ยวเราจะหลอกล่อผีให้ตามเรามานะครับทุกคนเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ววิ่ง วิ่ง เดี๋ยวผมต้องเข้าดิโอเค โดดไป นี่เอาละตอนนี้เรา <laughs> เพื่อนตามมาแล้วนี่ไอคนนี้พาทำบั๊ก <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร สุดยอดดูดิ ผีทำอะไรเราไม่ได้นะครับทุกคน นี่คือมุมบั๊ก ดูสิ <laughs> เฮ้ยสุดยอดเพื่อนขอบคุณที่ทำให้เรา ไม่ตายนะครับดูดิเฮ้ยอีกตัวอีกตัว อันนี้ บารัคโอบามา <laughs> แง่ทำอะไรเราไม่ได้เห็นป่ะบอกแล้วสุดยอดมุมนี้เป็นมุมบังที่แบบโคตรดีมากๆเลยครับอันนี้คือเรามาทดลองด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนเรายังรอดเลยเห็นป่ะผีมันทำอะไรเราไม่ได้นะครับทุกคนโอ้โหสุดจัดอ่ะฮะ เอ้า ทำไมกูตายวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ